สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำพิมพ์จะมาถ่ายของเล่นสะสมป๊าป๊าให้ดูอีกแล้วค่ะนี่ค่ะเป็นชุด Home ค่ะ แจกเลยค่ะก่อนอื่นต้องมีกรรไกรคอยช่วยด้วยค่ะ
ไม่มีกรรไกรทำไงคะ
กรรไกรก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดไม่มีกรรไกร มีทั้งหมด8ตัวค่ะ8ตัว8ตัว
ไปดูสนุกมากใช่ไหมคะ cartoon เรื่องนี้เด็กจิ๋ว
ยังไม่เคยดูค่ะ
อ้าว เออใช่ใช่ใช่
อะไร
เจ๊งอีกแล้วเหรอฮะ
เดี๋ยวเราจะแกะให้หมดก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเล่นอีกทีนึงให้ดูหมดเลย เราเริ่มจากตัวแรกก่อนเลยค่ะ ตัวแรกก็ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้
อืม
อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นแบบยังไงไม่รู้ ยังไงมันไม่เห็นได้เลย อ้าว
มีไฟอ๋อ
เวลาเรากดมือเขามันจะมีไฟ โอเคค่ะตัวต่อไปค่ะคือต้องเปิดปุ่มข้างหลังค่ะแล้วก็กดตรงนี้มันก็จะ ตีก็แบบยกมือขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีไฟข้างหน้าด้วย แต่ทำไมของหนูไม่มีอ๋อมันต้องกดแรงๆค่ะ ตัวต่อไปค่ะก็คือจะกดสะดือมันอย่างนี้แค่ งั้นก็ขยับแขนต้องกดปุ่มแล้วแมวข้างบนมันจะหมุนค่ะ นี่นี่ ตัวสุดท้ายค่ะกดปุ่มข้างหลังโอเคลาไปกันนะคะ